วันนี้ครับเราจะมาทำแกง แต่ไม่ใช่แกงหมูแกงไก่ธรรมดาที่เราเคยทานเป็นประจำนะครับ เดี๋ยววันนี้ครัวบ้านนอกคนบ้านๆจะมาทำเป็นแกงไข่เป็ด แกงใส่กะทิหอมๆแตกมันสวยน่าทาน หลายท่านอาจจะยังไม่เคยลองว่าแกงไข่เป็ดทำออกมาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงบอกได้เลยครับ เข้ากันลงตัวอร่อยสุดๆครับผม มาครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ด 100 กรัมลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราแกงเผ็ดเนี่ยเราจะต้องผัดพริกแกงให้เหลืองหอมก่อน เวลาแกงเสร็จออกมาจะได้เข้มข้นแตกมันสวยน่าทานนะครับ ผัดพริกแกงหอมแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ น้ำเปล่าเนี่ยเรากะให้พอดีกับไข่เป็ดของเรานะครับ ถ้าเราใช้ไข่เป็ดมากก็ใส่มาก ถ้าเราใช้ไข่เป็ดน้อยก็ใส่น้อยตามปริมาณของไข่เป็ดนะครับ เสร็จแล้วต่อจากนั้นเราจะใส่เป็นกะทิ วันนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะครับ ประมาณ 250 มิลลิลิตรนะครับ หรือว่าประมาณครึ่งกล่องครับ ใครที่ชอบเข้มข้นกว่านี้จะเพิ่มกะทิก็ได้นะครับ หรือว่าใครไม่ชอบกะทิมากเกินไปจะลดก็ได้นะครับผมตามความชอบของเราได้เลยครับ มาดูเครื่องปรุงกันบ้างครับ เครื่องปรุงของแกงเผ็ดเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากเนาะ ก็จะมีน้ำปลาครับประมาณ 1 ช้อนนะครับ หรือใส่ตามต้องการของเรานะครับ จากนั้นก็ขอใส่ผงนัวลงไปนิดนึงนะครับผมเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับผมไม่ต้องใส่ตามผมก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ไข่เป็ดลงไปได้เลยนะครับผมไข่เป็ดที่ผมใช้ในวันนี้ครับประมาณ 6 ฟอง หรือใครชอบมากๆหน่อยก็เพิ่มตามที่เราต้องการนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปครับ จากนั้นเราก็จะใช้ตะหลิวค่อยๆแซะด้านล่างของไข่เป็ดนะครับ เพื่อไม่ให้ติดกระทะนั่นเองนะครับผม ก็จะได้ไข่เป็ดสวยๆแบบนี้นะครับ ไข่เป็ดจะแตกบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราทำเองทานเองเนาะ นะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งเกินไปเนี่ยเข้มข้นเกินไป เราชอบน้ำมากกว่านี้ก็ใส่น้ำเพิ่มเติมลงไปนิดนึงก็ได้นะครับผม รอจนไข่เป็ดสุกครับ ก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนิดนึงเนาะเพื่อเพิ่มให้รสชาติหวานกลมกล่อมนิดนึงนะครับ ประมาณสักครึ่งช้อนนะครับผม จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับ รอไข่เป็ดสุกแล้ว เราก็ใส่เป็นพริกนะครับ เป็นสีเขียวสีแดง ตามความชอบของเราได้เลยนะครับผมพริกซอยนะครับ ก็เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวชี้ฟ้าแดงเนาะที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นใบมะกรูดซอยลงไปสักนิดนึงเนาะเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ แกงจะได้ออกมาหอมน่าทานนะครับผม ปิดท้ายด้วยใบโหระพานะครับ นี่ครับ ใส่มากหอมมากครับผม ก็จะได้แกงไข่เป็ดแบบหอมๆนะครับ เนี่ยครับ น่าทานสุดๆครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไข่เป็ดเนี่ยนำมาแกงแล้วจะอร่อยแล้วก็เข้ากันนะครับ ผมก็เพิ่งทานเป็นครั้งแรกเหมือนกันเนาะไม่น่าเชื่อประทับใจเลยครับว่าอร่อยเข้ากันสุดๆนะครับ รสชาติเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแกงสับปะรดหรือว่าแกงฟักทองนะครับผมอร่อยเข้มข้นมากๆครับ เอาละครับผมแกงไข่เป็ดเสร็จใหม่ๆร้อนๆมาทานพร้อมๆกันนะครับผมเข้มข้นมากๆนะครับ จะบอกว่าหอมสุดๆครับ ใครที่ไม่เคยลองเนาะอยากจะลองก็ลองไปทำทานดูได้นะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายด้วยครับ แล้วก็ประหยัดอร่อย เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบนะครับผมเป็นเมนูไข่ที่น่าลองทีเดียวนะครับ ใครที่ชอบออกเผ็ดหน่อยนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นพริกแกงใต้ก็ได้นะครับผมอันนี้ผมแกงแบบบ้านๆนิดนึงนะออกหวานๆรสชาติกลมกล่อมนิดนึงนะครับ ใครชอบแบบนี้ก็ลองไปทำทานดูนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับผมโชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านสวัสดีครับ